ทุกคนพากันหอบ หอบของขวัญพี่น้อง <laughs> วันนี้ถนนมื่นมื่นจ้ะพี่น้อง ถนนมื่นแต่มึง วันนี้ถนนมื่นนี่น้ำแข็ง น้ำแข็งเกาะพี่น้องมึง Den der du må passe på tallerkenen din. มึงดูพี่น้อง อ่ะ Kan du ta den også? มึงดูจ้ะทุกคน ของขวัญย่า บัดนี้สิไปต่ออีกเด้พี่น้อง สิไปต่ออีก บ่แม่นสิหยุดอยู่แค่นี้เด้ ไปเรื่อยๆ เบิ่ง เต็มดากรถพี่น้อง เอามาให้เพิ่น เพิ่นก็เอาให้จั่งซี้แหมทุกคน ต่างคนต่างให้กัน ไป แม่หอมสิพาไปต่อพี่น้อง นี่ มันโรงจอดรถย่า อยู่เทิงเขา Kan ta ned. อยู่เทิงเขาแดนแดแดนแดเด้พี่น้อง ปลายเขาในบ้านย่า พุ้นบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังหนึ่ง หลังบักใหญ่หลังนั้นพี่น้อง Kan ta ned litt. แม่หอมสิพาไปต่อพี่น้อง บ่ได้หยุดอยู่แค่นี้เด้ ไปมาแล้วแบบพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อบ่ได้อยู่บ้านเด้ ทุกคน แม่หอมบ่ได้อยู่บ้านเด้ทุกคน ไป แม่หอมบ่ได้ไปเบิ่งผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะทุกคนเด้อ เพราะว่าแม่หอมยากทุกมื้อทุกมื้อมาจั่งซี้ มาบ้านเพิ่น มื้อนี้มาบ้านย่า บัดนี้ก็สิไปจะว่าบ้านลูกบ้านหลาน จะว่าบ้านน้องสาวพี่น้อง ไป บัดนี้ซั่วสิครบเบิด อันสิเป็นปกติได้คือวันที่ 6 เดือนหน้าพี่น้อง บัดนี้ก็สิกินอันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกเด้ อันในบ้านย่าก็บ่กล้าถ่ายรูปเนาะจ้ะ เพิ่นเฮ็ดงามงามพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินกาแฟกะ เพิ่นก็เฮ็ดเค้กเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ถนนก็มื่นมื่น ไปทางใดก็ยากจ้ะทุกคน ถนนก็มื่น เบิ่งเทิงเขาเด้ เบิ่ง มื้อนี้อากาศดีไคแน่ตั๊วพี่น้อง แต่ว่าหังมื่นเด้ ถนนมื่นมื่นพี่น้องเอ้ย ถนนมื่น ขับรถอยู่ประเทศอันนี้ ถ้าบ่ฝีมืออีหลีขับบ่ได้เด้พี่น้อง คันยามน้ำแข็งตกสิ โอ้ย แต่ก่อนนี่แม่ไก่ขับรถเนาะ แม่ไก่ขับรถ แม่ไก่ลาวเปิดบริษัทไอ้ทำความสะอาดเนาะพี่น้อง เป็นหัวหน้าเขา เป็นเจ้านายเขา แล้วก็พาลูกน้องไปพี่น้อง โอ้ย แม่ไก่นี่ขับรถนี่ ถนนเส้นน้อยๆ นี่ บัดนี้น้ำแข็งเต็ม เอาก้อนขี้หินไปพร้อมเด้พี่น้อง เอาขี้หินใส่ดากรถไปพร้อม เอาไปหว่าน คันหม่องใดรถติดจั่งซี้ ก็หว่าน หว่านใส่ล้อมันแหมพี่น้อง ลำบาก ลำบากอยู่ตะกี้เนาะ แต่ว่าหังม่วนดีอยู่พี่น้อง อันแนวเจ้าของก็บ่ได้เป็นลูกน้องคนเนาะ ไปทำความสะอาดจั่งซี้ พาลูกน้องไปพี่น้อง แม่ไก่นะ บัดนี้แม่กับลูกก็ไป บัดซุมื้อนี้ โอ้ย สำบายหลายพี่น้องเอ้ย บ่ได้สร้างเวียกหยัง โอเค เลดี้ บ่ได้สร้างเวียกสร้างงานหยัง นอนกิน มีเงินเดือนกินก็ไคอยู่สบายพี่น้อง มาอยู่ซั่วสิได้อยู่จุดสำบายเนาะ อันนี้ เบิ่งถนนดู เหลี่ยมมองพี่น้อง อันล้อรถน่ะ ก็เป็นตะปูเด้ทุกคน ล้อรถเป็นตะปู บัดนี้แม่หอมก็สิไปอีกเมืองหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแม่หอมก็สิพาเบิ่งไป ไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะทุกคน ไปอีกเมืองหนึ่งเด้นี่ อันนี้ก็เมืองหนึ่ง สมมุติว่าบ้านเฮาก็สิเป็นหมู่บ้านนั่นชื่อว่าจั่งซั้น หมู่บ้านนี้ชื่อว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ไปจักยามใดจั่งสิฮอดบ้านบุ คือสิฮอดบ้านง่ายบ่บุนี่พี่น้อง ก็สิบ่แม่นซั่วสิโอ้ย กลับบ้านสิบ่ค่ำพุ้นติทุกคน Lady darling อันทางเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาซอยกันพี่น้อง พุ้นน่ะ ขาวอากลากะขาวบ่หลายเด้พี่น้อง มื้อนี้ลบ นำถนนมื้อนี้ลบ แต่เช้านี่ก็สิไคๆ แน่ -2 -3 อยู่ เบิ่งถนน แม่น้ำเบิ่งพี่น้อง พากันไป เป็นที่ประจรรองเท้าพี่น้อง บัดนี้หลังจากแม่นวันที่ 24 วันที่ 24 นี่เป็นคือมื้อไปไสบ่ได้เลยพี่น้อง คือเป็นมื้ออยู่บ้าน มื้อกิน แล้วก็มื้อไปปาร์ตี้พี่น้อง คันผู้ใดมีหม่องปาร์ตี้ก็ไปปาร์ตี้จั่งซี้พี่น้อง ถ้าบ่มีหม่องปาร์ตี้ก็เอาคนมาบ้านพี่น้อง เบิ่งแม่น้ำเพิ่น บ้านอันนี้อยู่เทิงเขาตั๊วพี่น้อง อยู่นำเขา อยู่นำจั่งซี้ เห็นบ่ อยู่นำภูเขา ลาวก็เป็นนั่น ต่อมื้อนี้ไคตั๊วพี่น้อง เห็นบ่ เห็นแสงแดดบ่ จักหน่อยมืดเด้นี่ จักหน่อยก็สิมืดตื้อๆ นี่ก็เป็นทางรถไฟ ทางนี้ก็แม่นสองฟากข้างภูเขาเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนเบิ่ง คันยามมื้อแลงก็สิเป็นไฟนำถนนเนาะจ้ะ เป็นไฟนำถนน เป็นนั่นเนาะจ้ะเนาะ แล้วแม่หอมก็สิพาไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ ไปอีกเมืองหนึ่ง พุ้นน่ะ ขาวจักหน่อยนี่ขาวอากลากพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มันแดดน้ำแข็งอันแม่คะนึงนะ แม่คะนึงเสีย แดดส่องพี่น้อง เดี๋ยวแม่หอมก็สิสต็อปไว้ แม่หอมก็สิสตาร์ทไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะทุกคน ไปเรื่อยๆ แม่หอมสิพาไปอีกเมืองหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อีกเมืองหนึ่ง บัดนี้คันแดดกันแม่หอมก็สินั่น มันถ้าแดดส่อง มันเข้าอันนี้มันก็ในนั่นเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่เห็นเนาะจ้ะ ขับรถบ้านอันนี้ คันแม่นหน้าน้ำแข็งตกนี่พี่น้อง ถนนนี่เหลี่ยมคักกว่าน้ำแข็งก้อนบ้านเฮาเด้ทุกคน เหลี่ยมคักกว่าน้ำแข็ง บัดนี้น้ำแข็งมันปกกันปกกันแม่นบ่พี่น้อง บัดนี้ความเย็นแม่นบ่ ความเย็นบัดนี้น้ำแข็งมันมื่นพี่น้อง ให้ว่าล้อรถนี่เป็นตะปูมันเถาะ สักไปคือจั่งเฮาสักน้ำแข็งใสล่ะพี่น้อง บัดมันเบิ่ง แล่นรถนำภูเขาแล้วก็ถนนน้อยๆ เด้ทุกคนเบิ่ง ถ้ารถสวนกันนี่ กระจกสากกันปิ๊บปิ๊บเด้ ไป โอ้ย มันแดดส่อง ถนนบ้านอันนี้เทิงมื่นเทิงโค้งเด้ทุกคน เทิงมื่นเทิงมื่นเทิงโค้ง ถ้าบ่ฝีมือนี่ขับรถบ้านนี้บ่ได้หยังวะ แต่แม่ไก่ล่ะลาวเก่ง ไปได้เบิดทุกรถ สิเอารถอีหยังมาลาวขึ้นได้เบิด ขับรถนี่ถนนน้อยๆ นี่ โอ้ย บ่คิดพ้อว่า อันนั้นเด้พี่น้อง บ่คิดบ่ฝันเนาะว่าสิได้พากันมาอยู่ประเทศอันนี้เนาะจ้ะทุกคน อันประเทศอันนอร์เวย์นี่ ประชากรของเขาแค่อันเท่าใด 5 ล้าน 5,500,000 หนึ่งเด้พี่น้อง ตั้งแต่คนบ้านเขาแท้ๆ นะ 5,500,000 หนึ่งเด้ แต่ว่าก็มีพวกอันที่ ส่วนมากก็สิเป็นคนลี้ภัยเนาะจ้ะทุกคน คนลี้ภัยแบบว่าหนีร้อนมาเพิ่งเย็นอยู่ประเทศเขาจั่งซี้นะทุกคน ส่วนมากสิหลายก็หลายเนาะจ้ะเนาะ แต่ประชากรของเขาแท้ๆ นั่นก็ 5,500,000 คน แล้วก็มีอันแอฟริกาแหน่ ซีเรีย คนไทยแหน่ ฟิลิปปินส์แหน่ ก็มาหลายทุกอันนั้นล่ะจ้ะ กัมพูเชียแหน่ อิหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็หนีร้อนมาเพิ่งเย็นก็มาหาทำการทำงานเนาะจ้ะทุกคน แม่หอมกะกับแม่ไก่กะหนึ่งในหั้นเนาะจ้ะเนาะ ก็พากันมา แต่ว่าแม่หอมกับแม่ไก่นี่บ่ได้ลี้ภัยเด้พี่น้อง แม่หอมกับแม่ไก่นี่ก็มาแบบมีจดทะเบียนสมรสมาเนาะจ้ะเนาะ ทางถนนก็โค้งโค้งเด้ทุกคน ก็ไปนั่นจั่งซี้ล่ะ ถนนนั่นบ้านเพิ่นหม่องใหญ่ก็ใหญ่อยู่จ้ะ แต่ว่าหม่องน้อยๆ ก็ ว้าย ถนนเลนเดียวจอดให้กันเด้พี่น้อง อยู่นี่ใบขับขี่นี่ ห้วย ถ้าผู้ใดได้ใบขับขี่ประเทศนอร์เวย์บ่ต้องไปสอบเอาประเทศใดอีกพี่น้อง คืออันนั้นแล้วว่าซั่นเถาะไป แบบเก่งแล้วว่าซั่นเถาะ จั่งแม่ไก่นี่ไปบ้านนี่ โอ้ย บ่ได้ไปนั่นยาก เพราะว่าลาวไป ลาวขับอยู่นี่มาหลายปีแล้วนะ ลาวก็เลยนั่น อันคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะทุกคน เพราะว่าแม่หอมก็ไปอีกยาวไกล คันถ่ายอีกก็มันก็สิยาวโพดน่ะเนาะจ้ะทุกคนเนาะ แม่หอมก็สิจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอฝากคลิปแม่หอมไว้เด้อ เพราะว่าแม่หอมก็บ่ค่อยได้มีคลิปดอกจ้ะ เพราะว่าก็บ่มีสาระอิหยังดอกจ้ะ เพราะว่าแม่หอมก็มีแต่ไปกับไปเนาะจ้ะ ถ้าแม่หอมไปเยี่ยมไปยามบ้านผู้ใดบ่นั่นก็แม่หอมก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าแม่หอมก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะจ้ะ ห่าลางมื้อ จักมื้อใดพ่อใหญ่ลาวก็สิพาไปหานอนมาแลแปะๆ ส่ำกันกับแม่ไก่ล่ะจ้ะ แม่ไก่ก็คือกัน ลาวก็ยาก เดี๋ยวนี้ลาวก็บ่ค่อยได้นั่น ลาวก็ไป อันงานลงงานเลี้ยงลูกน้องสามีลาว ลาวไป อันจากนี้ไปนี่ลาวก็เป็นมาดามล่ะพี่น้องเอ้ย แม่ไก่